สวัสดีครับ ผมเจมส์ไก่ป่าจากช่องไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทย ช่อง YouTube นี้สร้างมาเพื่อแนะนำแบ่งปันวิธีการเลี้ยงไก่ และเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงไก่ทุกคนครับ คลิปดังกล่าวจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และผมหวังว่าคลิปในช่อง YouTube ผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทั้งนี้เพื่ออยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ไก่ป่าไทยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไปที่กระดิ่ง แล้วก็เลือกตัวข้างบนสุดนะครับ แบบนี้นะครับ